สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของป้าหอมเนาะค่ะ ป้าหอมคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะป้าหอมเล่าให้ฟังนะคะว่าลูกชายป้าหอมฝันนะคะ ฝันว่ารถกระบะอยู่บ้านนะคะ ขี่ไปตกน้ำนะคะ แนวทางเลขของป้าหอมจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ
ที่มาตามป้าหอม จนโค้งสุดท้ายแล้วป้าหอมฝันบ่
บ่ บ่ฝันมีตั้งแต่ลูกชายฝัน
เออเดี๋ยวก่อนสิเว้าเรื่องลูกชายคือได้ยินว่างวดที่ผ่านมาซื้อเลข ซื้อเลข25บ่ป้า
แม่น
แล้ว52คือบ่ซื้อ
บ่กลับบ่มัก ซื้อตัวเดียวโคโล
โอ้เสียดายเนาะค่ะ
เลขออกมาบ่เป็นลมบ่ติ
เออบัดบัดนี้ อั่น เขาก็ถามอยู่ดอกผู้ซื้อนั่น
จ้า
กลับบ่ บ่ บ่กลับบ่มัก มัก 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 อั่น52แต่เขาซื้อผิดจั่งซี้น่ะ โอ๊ย เสียใจอยู่เดะนอนหมดคืนหมดวันเนาะโดนโดนถูกแล้วมันบ่ได้เงินจั่งซี้
อ๋อ เพิ่นเขียนผิดบ่ป้า
แม่นแต่เพิ่นฟังผิดแม่นบ่เพิ่นส่งเข้ามาแต่ยายบ่เบิ่งคลิปแม่นบ่
บ่เบิ่ง LINE
บ่เบิ่งบ่เบิ่งโทรศัพท์ที่เพิ่นส่งเข้ามามีแต่ว่าโอเคโอเคได้แล้วเราตัดอ้อยแม่นบ่ล่ะเราก็ตัดไปบ่บ่เบิ่งหยังดอกบัดเลขออกมาแหมดีใจว่าโอ้เจ้าของถูกเลขเออ
ว่าเจะฟ้าของถึกเลข
อ๋อป้าส่งไปป้อบอกให้ซื้อ52 แต่ว่าเพิ่นส่งบิลมามันเป็น
เออเออ 25 เออ
25ป้าบ่ได้เบิ่ง LINE
เพิ่นเขียนผิด
เออ เลยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ก็เลยว่าโอเคแล้วแล้วซื้อเลขนั่น
บัดเลข
อ้าว
บัดบัด
บัดเลขออกมาไปเบิ่งใน LINE บ่ถูก
บัดเลขออกมาแหมนั่งอยู่
เป็นลมหรือเปล่า
ข้อยสั่งเจ้าอั่นเอา52เจ้าคือเอาจั่งซี้ว่าสิบอกเพิ่นอยู่
คือเอา 25ให้ข้อย
ย้านเพิ่นด่าอื้อ
เราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ย้านย้านเขาเจ้าว่าเราบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์แม่นบ่ก็เลยบ่ทวงบ่บ่ปากเลยกึบอย่างเดียวซื้อเลขบ่ได้เงินสิถูกเลขบ่ได้เงิน
เหลือใจเนาะ
เสียดายเนาะงวดนี้เอาใหม่ค่ะ
อือ อืม
แล้วงวดนี้ป้าหอมฝันบ่
บ่บ่ฝันบ่ฝัน มันเมื่อยมันก็บ่ค่อยฝันเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ตัดอ้อยจน
แต่ว่าลูกชายนั่นมันเว้าสู่ฟังมันก็ว่าล้อชี้ข้างด่างอยู่มันปีนท้องมันเดะ
อันใดปีนท้อง
ล้อรถปิกอัปมัน
รถเป็นหยัง
รถตกน้ำ
ลูกชายฝันว่ารถตกน้ำ อันยายถ่ายคลิปอยู่ไปหาพ่อเด้อลูกเด้อ
อือ
หาอีพ่อคราวเดียว
ไป
ให้หลานเครียดแล้วพี่น้อง
เพราะว่าหลานก็เว้ายากที่สิตาย
เพิ่นฝันว่ารถตกน้ำ
เออฝันว่ารถตก
ฝันมื้อใดป้า
ฝันมื้อสามมื้อแล้วล่ะ มันฝันสามมันสิเท่าใดล่ะสามมื้อคืนหลังมันสิมันสิเจ็ดสิแปดเดี๋ยวนะสิเจ็ดเนาะ
ประมาณวันที่7ที่8 มื้อนี้วันที่11แล้ว
อืม อืม
แต่เก่าเพิ่นชื่อว่าใดน้องติ๊กบ่
เออที่แต่เก่ามันก็ฝันคิ้วอยู่เดะ
แต่เก่าไอ้ แต่เก่านายติ๊กนี่ฝันแม่นบ่แม่นบ่
แม่นมันฝันคิ้วอยู่เดะ
เพิ่นเป็นคนฝันแม่นแต่ว่าบ่ค่อยฝันเนาะ
เออ
เท่าที่หนูรู้
มันบ่ค่อยฝันเดะมันมันแต่ว่ามันเลยว่าปีใหม่สิซื้ออยู่ดอกมันว่าสิซื้อใส่ปีใหม่เนี่ยสามตัวเลยมันว่าเท่าใดก่อน
เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะให้แม่เป็นคนเว้าคลิปแทนเด้อค่ะป้าหอมนี่สิบ่ย้านกล้อง
อืม อืม
แต่ว่าน้องติ๊ก
เขาเขาย้านกล้อง
ติ๊กเพิ่นย้านกล้อง แต่ว่าความฝันเพิ่นบ่แพง
อืม
แล้วเลขรถเป็นตัวใด
แปดศูนย์ศูนย์หก
ทะเบียนรถแปดศูนย์มีศูนย์สองตัว
ศูนย์สองตัวหกอยู่ดัก
อืมคันตัดสามตัวเนาะ อันนี้เลขรถเด้อพี่น้อง เลขรถตกน้ำ
อืม
ลูกชายป้าหอมเป็นคนฝันว่ารถรถกระบะตกน้ำทะเบียนรถแปดศูนย์ศูนย์หกถ้าตัดสามตัวมันจะเป็นแปดศูนย์ศูนย์ตัดคู่หลังมันจะเป็นศูนย์ศูนย์หกตัดเลขสองตัวจะเป็นแปดศูนย์กับศูนย์หกแปดหกอีกตัวหนึ่ง
ซื้อลองเบิ่งอะตัวเป็นแนวทาง
เพิ่นเน้นคู่หน้าหรือคู่หลังอะติ๊กทางติ๊กจะซื้อสิเน้นคู่หน้าหรือคู่หลัง
มันสิเอาแปดศูนย์หก
จะเอาแปดศูนย์หก อ๋อสิตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งจะเอาแปดศูนย์หกเพิ่นบอกว่าเขากล่องแต่ว่าเพิ่นเว้ามากเพิ่นจะตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งคือแปดศูนย์หกอืมตัวเลขสามตัวนี้เน้นแปดศูนย์หก
อืม
อืมมันซื้อจั่งซั้นมันซื้อมันฝัน
เลขสองตัวก็คือศูนย์หก
ฝันคิ้วเติบอยู่เดะ
เพิ่นฝันแม่น แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยฝันบ่แพงเลขแต่ว่าให้แม่หอมเป็นคนเว้าแทน อืมน้องนุ่นเขียนเสร็จยัง
โชว์เลยค่ะ
สรุปเด้อค่ะป้าหอมโค้งสุดท้ายป้าหอมตัดอ้อยเมื่อยป้าหอมบ่ฝัน ลูกชายเป็นคนฝัน ลูกชายเพิ่นเป็นเป็นคนซ่อมรถนะคะเพิ่นอยู่อู่ซ่อมรถเพิ่นฝันว่ารถกระบะเพิ่นตกน้ำล้อล้อปิ้นได้แม่นบ่
อืมปีนท้องเลย
ตกน้ำจนปิ้นท้อง เพิ่นบอกว่าเลขมันไม่มีทะเบียนเลขรถมันมีสี่โตแปดศูนย์ศูนย์หกเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะตัดเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งเพิ่นจะซื้อแปดศูนย์หกนะคะนนทิยาตัดให้ทุกช็อตเลยเลขสามตัวจะเป็นแปดศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์หก
อืม
เหลือศูนย์ศูนย์
เอาศูนย์ศูนย์นำ
เอารถคันนี้ออกดีดีเดะนั่นออกมาใหม่ๆ
แต่ว่าเนาะเอ่อนาติ๊กนาติ๊กเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะตัดเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งตัวที่เน้นเพิ่นจะซื้อแปดศูนย์หกนะคะที่น้องวงกลมไว้สำหรับเลขสองตัวถ้าตัดให้แปดหกแปดศูนย์ศูนย์หกทับศูนย์ศูนย์นะคะเพิ่นจะเน้นแค่ศูนย์หกเลขสามตัวกับแปดศูนย์หกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนะคะ
มันกระเป๋าเงินนี่แม่ เอาสีเขียวได้อล่ะ
แล้วป้าหอมจะซื้อน้ำลูกซ้ายบ่
ซื้อ มามาแม่
ถ้าหนูจำบ่ผิดรถคันนี้ให้โชคดูอยู่เด้
มันดูแล้ว มาเอาเงินมาให้ดูอีหลีดิ
ปีนั่นก็ออกสองเที่ยว
ออกใหม่ๆมานี่ก็ถือทั้งบนทั้งล่างได้สิ
ศูนย์หก แม่น
อืม
รถคันนี้
เฮ็ดติ๊กติ๊กกระเป๋าแม่น่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อหลาย
เอากระเป๋ามาแม่หาให้มา
ฮะนี่
หาฝันเกี่ยวยามใดออกตลอดบ่น่ะติ๊กรถคันนี้
โดนโดนเทียอยู่
นาน นที่จะฝันแมันบ่
เนี่ยครับ
อืม
แต่ว่า
บ่ค่อยฝันนี่
แต่ว่ามันออกอยู่เดะมันถูกมันโชคดีดี
เพิ่นบ่ค่อยฝัน
แล้วก็ปีใหม่นี่ละแม่นแท้
รถคันนี้
ฝันยามใดมันมันเป็นเลขหกบ่เป็นเลขเก้าแมันบ่มันจะบ่กลับหัวแมันบ่
แม่น แม่น
บ่ครับฝันฝันนี่ส่วนมากสิตรงๆเลย
อ๋อเพิ่นว่าคันฝันยามใดมันสิเป็นตรงๆ มันมันสิบ่เป็นเลขหกเป็นเลขเก้าเพิ่นเน้นตัวตรงเพิ่นบอกว่าฝันยามใดจะออกตัวตรง
มันมันมันสิซื้อสามตัวแล้วเดะมันถูกดู๋แล้วเดะนี่รถคันนี้
แม่นเพิ่นว่ามันเลขศูนย์สองตัวเพิ่นจะตัดออกตัวหนึ่งเพิ่นจะซื้อแปดศูนย์หกเป็นตัวเน้น เลขสองตัวก็เน้นศูนย์หกนะคะเพิ่นบอกว่าฝันยามใดมันจะออกตรงๆ มันจะบ่เป็นหกเป็นเก้าจะบ่มีบ่มีปีนหัวแปดศูนย์หกเป็นตัวเน้นศูนย์หกอีกที่หนึ่งนะคะเลขสองตัว
มันบ่กลับหัวอีหลีเดะของมันบ่บ่เคยจักเทื่อ
แต่ว่าเพิ่นคือฝันแปลกมันตกน้ำแล้วมัน
เออ มันล้อมันปีนหมุนรวยๆเดะเดะ
มันปีนกลับลงมาแล้วล้อล้อสีฟ้า
เออปีนท้องเลยแหละ เออ มันว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยมีแต่ตำนั่นตำนี่แม่นบ่มื้อนี้ปีนท้องในน้ำแล้วมันก็หมุนล้อหมุนรวยๆจั่งซี้แหม
ฝันได้สาม
มันนั่งมักคักเดะมันว่าสิซื้อสามตัวพู้นเดะน่ะอืม
เพิ่นซื้อสลากกินแบ่งไว้ไปบุ
บ่มันบ่ซื้อ
ซื้อไปซื้อของแล้ว
มันซื้อแต่อันนี้ล่ะ
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นให้แม่เว้าคลิปแทน
เออมันเว้าบ่เก่งดอก
เอ้าบ่จำเป็นต้องเว้าเก่งขอให้เว้ารู้เรื่องเนาะ
เออ มันมันบ่ค่อยออกคลิปดอก มันมันบ่
บ่แน่เดะเนาะเพิ่นอยากจะให้โชคเนาะ
บ่ออกจักเที่ย อืม
ป๊าดฝันว่ารถตกน้ำจนปีนท้อง
จนว่าปีนท้องพู้นล่ะมันเว้า
จนล้อชี้ฟ้าเลย
ตื่นขึ้นมันเว้ากับเมียปุ่มๆอยู่ก็เลยว่าก็สิซื้อคักๆอยู่ดอกแม่เที่ยเพิ่นให้โชคปีใหม่เราแฮ่งบ่นั่นว่าซั่น
เพื่อใกล้หมดงวดไปป้า
เด้อีกสามปีพู้นเดะ มันเจ็ดปีแม่นางได้สี่ปีแล้วเดะนี่
อืมอดเอาเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคดันไปช่วยกันเนาะ
อืมก็ดันไปจั่งซี้ล่ะ เขาก็ทำงานทำการไป
ลูกก็ทำงานแม่ก็ตัดอ้อยพ่อก็ขายข้าวโพดพอได้ส่งงวดรถเนาะป้าเนาะ
ส่ง อืม อืม อืมพอเฮ็ดช่วยกันพอได้กินได้อยาก
นะคะ
ยังว่ามันๆจักนั่นแหน่ไทย
อาสรุปมีส่ำนี้เด้อค่ะแนวทางของป้าหอมลูกชายฝันว่ารถตกน้ำปีนท้องทะเบียนรถเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะตัดเลขศูนย์ออกตัวที่เน้นคือ806เลขสองตัว06นะให้ FC โชคดีกับแนวทางของป้าหอมนะคะขอบคุณหลาย
โชคๆมันๆหมดซุคนเด้อ
ๆที่เอามาแบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีนำเด้อ
เออปีใหม่เราติโชคๆมันๆ
ยามนี้มันคือค่ำไวแท้เราเนาะ
โอ้ย
เจ้าว่าบ่
มันก็